เพื่อนๆวันนี้ที่เราจะทำกันนะคะ ก็เป็นการหาค่าอำนาจจำแนกของวิชาวัดผลประมวลผล อันดับแรกก็คือเปิดไฟล์ที่เราทำกันเมื่อครั้งที่แล้วออกมาก่อน ใครเซฟไว้ว่าตรงไหนบ้าง เซฟไว้ชื่ออะไรจำได้ใช่ไหม เราใช้ไฟล์เดิมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว copy ไฟล์เอา วันนี้เนี่ยเป็นค่า จะมีความยากง่ายครั้งที่แล้วที่เราหาไว้ เราก็จะ copy แล้วก็เดี๋ยวแก้ไขกับไฟล์เดิมเลยง่ายดี ถ้ากด Ctrl แช่ไว้นะคะ แล้วก็ลากคำว่าชีตสองเนี่ย ลากมาเราก็จะได้ไฟล์ใหม่ที่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ว่าการหาค่า ดัชนีความยากง่าย อาจารย์หาสองตัวใช่ไหมคะ มีความยากง่ายแล้วก็ ค่าอำนาจจำแนก แต่ในที่นี้มันเป็นของแบบอิงกลุ่ม ขั้นตอนแรกเราต้องมาจัดการไฟล์เก่าของเราก่อนว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นเราก็ลบออก อย่างของเราเนี่ยมันมีเฉลยเราก็ลบออก ส่วนค่า p ตัวนี้เนี่ยนะคะ ตัดทิ้งเลยเพราะเดี๋ยวเราคิดใหม่ อันนี้ก็ไม่จำเป็น เดี๋ยวขอแก้เฟรมที่เราทำไว้ ต่อไปนะคะ เราก็จะมา สร้างช่องนี้ขึ้นมา ตั้งชื่อมันว่าช่องรวมต่อคน ช่องนี้เนี่ยหมายความว่าในคนหนึ่งคนเนี่ยทำข้อสอบได้คะแนนเท่าไหร่นั่นเอง ออโต้ซัม ช่องนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราสังเกตเรียงคะแนนนะคะ ถึงคนที่เก้าสิบ ต่อไปเราจะมาคำนวณหาวิธีการแบ่งคนเป็นสามกลุ่ม การหาค่าอำนาจจำแนกแบบ แบบอิงกลุ่มเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับ คนสามกลุ่ม อิงกลุ่มนะ อันนี้คือกระดาษทดเรา เราคิดในกระดาษข้างนอกก็ได้นะ ค่าอำนาจจำแนกแบบอิงกลุ่ม จะต้องแบ่งคนให้เป็นสามกลุ่ม คือกลุ่มสูง กลุ่มต่ำ ไม่ใช่ กลุ่มกลางก่อน แล้วก็กลุ่มต่ำ โดยเราไม่ใช่ว่าจะมาแบ่งยังไงก็ได้นะคะ มันจะมีสัดส่วนมีสูตรของมันอยู่ ถ้าในกรณีที่คน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คน ห้าสิบ คนขึ้นไปเนี่ย ให้ใช้สูตรการหาสัดส่วนแบบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดก็คือ เอา ยี่สิบเจ็ด คูณกับ เก้าสิบ แบบอิงกลุ่มนี้จะขึ้นอยู่กับคนนะคะจำนวนคน คูณกับ เก้าสิบ แล้วทั้งหมดเนี้ยหารด้วย หนึ่งร้อย เราจะได้ออกมาเป็น ยี่สิบสี่จุดสาม ที่จริงเราต้องปรับลงนะคะ เป็น ยี่สิบสี่ คน แต่ทีเนี้ยในชีตเหมือนวันนั้นน่ะเพื่อนช่วยกันคิด แล้วก็อาจารย์สรุปมาว่าให้เป็น ยี่สิบห้า คน เพราะฉะนั้นกลุ่มสูงเราก็จะมี ยี่สิบห้า คน กลุ่มต่ำเราก็มี ยี่สิบห้า คน ส่วนตรงกลางก็จะต้องเป็น สี่สิบ และทั้งหมดเนี้ยนะคะ จะต้องรวมกันได้ เก้าสิบ คนพอดี ถูกต้องแบบนี้ รวม รวมได้ เก้าสิบ คนพอดี แสดงว่ากลุ่มสูงเรามี ยี่สิบห้า คน กลุ่มต่ำเราก็มี ยี่สิบห้า คน เราก็มาจัดการตรงนี้นะคะ การแบ่งกลุ่มสูงกลุ่มต่ำเนี่ย แบ่งจากจำนวนคะแนนที่เพื่อนทำได้ เอ่อ คะแนนที่นักเรียนทำได้ข้างหลังเนี่ยนะคะ การและอันดับต่อไปก็คือว่าเราต้องเรียงก่อน เริ่มรัว เราต้องเรียงก่อน เรียงด้วยการกดคำว่าคนที่ไว้นะคะ แล้วก็มากดชิป กดชิปค้างไว้ ชิปที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็กดผลรวมตัวสุดท้ายของ เก้าสิบ แล้วก็ไปที่ Data แล้วก็มาที่ Sort ตัวนี้ให้เลือกคำว่ารวมต่อคนนะคะ ให้ยึดช่องคอลัมน์ของตัวรวมต่อคนเนี่ยเป็นหลัก value คือค่า เรียงจากมากไปน้อย มันจะเรียงให้เราอัตโนมัติเลยแบบนี้เลย แปดสิบกับสิบเจ็ด คน คนที่แปดสิบเนี่ยได้สิบเจ็ดคะแนน คนที่ห้าสิบเก้าก็ได้สิบหกคะแนน ช่องรวมตัวนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าเราใส่สูตรไปแล้ว ต่อให้เราตัดอะไรตรงไหนออกไป มันก็จะรันให้เราอัตโนมัติ ดู ดูอย่างข้อสามที่สองตรงนี้มันเป็นหนึ่งใช่ไหม มันเป็นหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้เป็นยี่สิบแปด ถ้าเราลบหนึ่งออก ตัวนี้ก็จะเหลือยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นอ่ะ มันไม่ต้องไปซีเรียสถ้าเราจะตัดอะไร อันใดอันหนึ่งออกไป ช่องตัวนี้มันก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนสูตรมัน มันจะปรับให้เราเองอัตโนมัตินะคะ Excel เวลาทำผิดก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ กด คอนโทรล C เดี๋ยวมันก็กลับมา อันนี้เราแบ่งไว้แล้วว่ากลุ่มสูง ยี่สิบห้า กลุ่มต่ำ ยี่สิบห้า เราก็จะมาจัดการตัดตรงกลางออก วิธีต่อไปนะคะ เป็นวิธีการของคนขี้เกียจ ใครจะใช้แบบเราก็ได้ แทรกช่องมาช่องหนึ่งนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่อยากนับมือไม่อยากนับเองหนึ่งถึงยี่สิบสี่ เพราะว่าเราจะต้องแบ่ง เออหนึ่งถึงยี่สิบห้านะคะ เราต้องแบ่งคน การแบ่งคนก็คือนับจากจุดที่สูงที่สุดเนี่ย ลงมายี่สิบห้าคน แล้วก็นับจากจุดที่ต่ำที่สุดลงมายี่สิบห้าคน เราจะแบ่งแบ่งแบบนี้นะคะ และตรงกลางคนที่ไม่ได้เลือกเลย ไม่ได้ถูกนับเลยเนี่ย ก็จะตัดทิ้ง แต่ว่าเราจะใช้วิธีนี้ก็คือรันเลข รันเลขเอานะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลากลงมา เป็นสามอัน แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ มันได้เก้าสิบคนพอดี คนที่ตั้งหนึ่งถึงคนที่ยี่สิบห้า คนที่หนึ่งคนที่ยี่สิบห้าจะเป็นคนกลุ่มสูง คนกลุ่มสูง เราใส่สีเหลืองไว้ให้ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ส่วนข้างล่างก็เหมือนกัน ต้องนับขึ้นไปหนึ่งถึงยี่สิบห้าเหมือนกัน เราก็รันเลขอีกเหมือนเดิม ไม่นับนะคะ ตาลาย นะคะ ดูตั้งแต่หนึ่งถึง ยี่สิบห้า เราเอาเป็นสีฟ้าก็แล้วกัน จะได้เห็นรอยเป็นฟ้าส่วนสีขาวตรงนี้นะคะ ที่เป็นกลุ่มกลางเนี่ยตัดออกคือเราจะไม่สนใจเลย อืมตัดออกเรียบร้อย ก็จะเหลือสองกลุ่มนะคะ ข้างบนนี้เขาเรียกว่ากลุ่มสูง ข้างล่างเนี่ยเรียกว่ากลุ่มต่ำ ส่วนคนนะคะ อันนี้ก็หนึ่งถึงยี่สิบห้า อันนี้ก็หนึ่งถึงยี่สิบห้า แสดงว่าคนกลุ่มสูงและคนกลุ่มต่ำมีจำนวนเท่ากันแล้ว ก็คือคนทั้งหมด คนกลุ่มสูงก็ยี่สิบห้า คนกลุ่มสูงกลุ่มต่ำนะ มียี่สิบห้าคนเท่ากัน จดไว้กันลืม คนกลุ่มสูงกลุ่มต่ำมียี่สิบห้าคนเท่ากัน ส่วนช่องตรงนี้นะคะ มันเหลือเลขเท่าไหร่ มันจะรันให้เรา รวมตั้งแต่อันแรก ถึงอันสุดท้าย รวมทั้งกลุ่มสูงกลุ่มต่ำ อยู่ในช่องนี้แล้ว ต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือรวมกลุ่มสูง รวมเฉพาะกลุ่มสูงนะคะ แล้วก็มากด Auto Sum Auto Sum ของเฉพาะกลุ่มสูงอย่างเดียวคือสีเหลือง กลุ่มสูงอย่างเดียวนะ แล้วก็ Enter ต่อไปกลุ่มต่ำ Auto Sum เหมือนเดิมนะคะ เฉพาะสีฟ้าก็คือ กลุ่มต่ำอย่างเดียว แล้วก็ Enter แล้วเราก็ลาก แบบนี้ ต่อไปเราจะหาค่า p นะคะอาจารย์ให้หาสองค่าคือค่า p คือค่าดัชนีความยากง่าย ค่า p เนี่ยหาได้จาก เอา คะแนนรวมตัวนี้นะคะ คะแนนรวมทั้งหมดของคนทั้งกลุ่มสูงแล้วก็กลุ่มต่ำคือสิบหกตัวเนี้ย หารด้วย จำนวนคนทั้งหมดคือยี่สิบห้า ไม่ใช่จำนวนคนทั้งหมดคือห้าสิบ หารด้วยห้าสิบนะคะ เพราะว่ากลุ่มสูงก็ยี่สิบห้ากลุ่มต่ำก็ยี่สิบห้าแสดงว่าจำนวนคนทั้งหมดก็คือห้าสิบกลุ่ม P ใช้จำนวนคนทั้งหมดนะคะ จำนวนคนทั้งหมดของกลุ่มสูงและกลุ่มต่ำอ่ะโอเคเลิกเสร็จแล้ว เราก็จะลากไปเหมือนเดิม ทีนี้ช่องนี้นะคะ ให้เราปรับ ก่อนที่เราจะทำอะไรอื่นนะ ช่อง P เนี่ยนะคะจะจำให้หมดมาคุมที่ทั้งคอลัมน์ทั้งทั้งโรเลยนะคะ ทั้งแถวเลย แล้วก็มาที่ตัวนี้ ของใครเป็นภาษาไทยก็ดูเอานะคะ แต่ของเรามันขึ้น general อยู่ ให้เปลี่ยนจากคำว่า general เนี่ยเป็น number ก็คือตัวเลขนั่นแหละ แล้วมันจะขึ้นมาเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ทศนิยมสองตำแหน่งแบบนี้นะคะ ช่องมันเล็กไป อะไร เพื่อเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะให้ Excel นะคะ ขึ้น dark ดำไอ้ขึ้น dark แดงให้ว่าอะไรที่มันไม่ผ่าน ค่า P คือค่าที่มีค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปด เราประเมินด้วยสายตาแล้วนะคะว่าไม่มีอะไรเกิน ศูนย์จุดแปด เพราะฉะนั้นเราจะกำหนด dark ดำไว้ก่อน แล้วก็มาที่ conditional formatting แล้วก็มาที่ less than นะคะ คือกำหนดค่าไหนก็ตามถ้ามันน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง ให้มันขึ้นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วเราจะสังเกตได้ง่ายว่าข้อสอบข้อไหนใช้ไม่ได้ ข้อที่ขึ้นสีแดงคือข้อที่ใช้ไม่ได้นะคะ ใส่ข้อเข้ามาหน่อยมันจะได้แยกกันได้นะเสร็จแล้วต่อไปเราจะหาค่า d ค่า d ในที่นี้คือค่าอำนาจจำแนก ค่าอำนาจจำแนกนะคะ จะหาได้จาก ค่าอำนาจจำแนก เอาใหม่ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดใส่สูตรตรงนี้เลยเนี่ย เฟรมมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมันจะบังนะพวกนี้ เราจะมาใส่สูตรตรงนี้ มีค่าเท่าเดิมนะ เราจะหาจาก การเอากลุ่มสูง ลบด้วยกลุ่มต่ำแบบนี้นะคะ คะแนนของกลุ่มสูงลบด้วยคะแนนลบด้วยคะแนนของกลุ่มต่ำปิดวงเล็บทั้งหมดหารด้วย ยี่สิบห้า ที่จริงจะเป็นคะแนนของกลุ่มสูงส่วน ยี่สิบห้า ลบด้วยคะแนนของกลุ่มต่ำส่วน ยี่สิบห้า และนั่นคือคำตอบ แล้วก็เท่ากับคำตอบนะคะแต่ในที่นี้เราสรุปเลยว่าคะแนนกลุ่มสูงเออคนกลุ่มสูงกับคนกลุ่มต่ำมัน ยี่สิบห้า คนเท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็แค่ใช้คะแนนกลุ่มสูงกับคะแนนกลุ่มต่ำลบกันได้เท่าไหร่ แล้วก็เอาไปหารด้วยจำนวนของคนที่อยู่กลุ่มสูงกับกลุ่มต่ำซึ่งมันเท่ากันก็คือ ยี่สิบห้า งงไหม <laughs> ไม่ต้องงงนะ โอเค แล้วก็ enter แบบนี้นะ แล้วก็ลาก จัดข้อให้มันหน่อย อันนี้ก็ เปลี่ยนให้เป็น number เหมือนกันนะคะ มันก็จะได้ทศนิยมสองตำแหน่ง ไอ้ที่มันขึ้น sharp sharp ตัวนี้นะคะ หมายความว่าช่องมันเล็กไป ไม่พอให้ฉันแสดง ก็ขยายให้มันนิดนึง ขยายก็ขยายมันเท่ากันนะคะ ทุกช่องเลย ทีนี้ เราก็จะให้มันขึ้น dark แดงเหมือนกัน ให้มัน dark แดงให้ว่า เอ่อค่าอำนาจจำแนกนะคะ จะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง ขึ้นไปเนี่ย ถือว่าใช้ได้ ถ้าค่าจะต่ำต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง ลงมา แสดงว่าข้อสอบข้อนั้นไม่ผ่านค่าอำนาจจำแนกนะคะ เราก็จะมาที่ less than เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยให้ตั้งไว้ที่ เนี่ยค่ะ ค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง ให้มันขึ้นแดงให้เรา เราจะได้ไม่ต้อง ไปมองทีละตัว จะได้รู้เลยว่าข้อสอบข้อไหนมันใช้ไม่ได้ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยอิงกลุ่ม ตัวนี้อิงกลุ่ม ตัวนี้เป็นค่าดัชนีความยากง่าย ข้อสอบที่ใช้ได้คือข้อสอบที่ เป็นสีขาวทั้ง P และ D เราจะใส่เอาไว้แบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะต้องเอาไปสรุปลงตารางนะคะ ว่ามีข้อสอบข้อไหนบ้างที่ใช้ได้ และข้อสอบข้อไหนบ้างที่ควรปรับปรุง ไอ้พวกสีส้มเนี่ยคือใช้ได้นะคะ มันหมายความว่า ต้องผ่านทั้ง ค่าดัชนีความยากง่ายและค่า ดัชนีอำนาจจำแนกต้องผ่านทั้งสองข้อ ข้อสอบข้อนั้นถึงจะเป็นข้อสอบที่ใช้ได้ โอเค แค่นี้แหละ แบบแรกนะคะ ได้แล้ว เสร็จแล้ว แล้วเพื่อนๆก็ไปสรุปเป็นตารางแบบนี้ อันนี้คือของตารางของครั้งที่แล้วนะคะ ตารางของครั้งที่แล้วนะเพื่อนๆจะมีแค่ช่องแรก ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ถูกไหม ต่อไปให้ทุกคนอ่ะดักดักแบบนี้นะคะ แล้วคลิกขวา แล้วใส่คำว่า insert มันก็จะแทรกอีกสองคอลัมน์ข้างหน้ามา แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพิ่มมาอีกช่องหนึ่ง ช่องแรกก็จะเป็นช่อง P ช่องสองจะเป็นช่อง D เสร็จแล้วก็เอาค่ามาใส่ตามช่องตามช่องนะคะ แล้วก็ดูเอาว่า มันมีข้อไหนบ้างที่ใช้ได้ แล้วก็เอาค่ามาใส่ ทำตารางแบบนี้ขึ้นมาอีกชีทหนึ่งนะคะ มันมีวิธีก๊อป ถ้าเกิดเพื่อนไม่อยากเปิดเฟรมไปเฟรมมาอะไรเงี้ย ก็ก๊อปแบบว่า ก๊อปให้ไปอยู่หน้าเดียวกันก็ได้ วิธีก๊อปก็คือว่ากด Ctrl C นะคะ ดักคุมทั้งแถวก่อน กด Ctrl C แล้วมาที่ชีตสาม เรากะจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเอาง่ายๆเนาะ มาที่ชีตสามเสร็จแล้วเราก็กด Ctrl เราคลิกขวาก่อนนะคะ ไม่ต้องกด Ctrl V นะ คลิกไว้ จะวางตรงไหนก็คลิกขวา แล้วก็กด Paste Special นะคะ Paste Special เอาใหม่ Paste Special เสร็จแล้วใส่คำว่า value เข้าไป แล้วก็กดคำว่า value แล้วก็โอเค มั่ว มั่ว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวบอกทีหลัง ลืม เมื่อกี้ทำได้ ตอนนี้ลืมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเสียเวลา นะคะ ต่อไปเป็นแบบอิงเกณฑ์ อันนี้อิงกลุ่มได้แล้วนะ เพื่อนๆก๊อปเอาก็ได้นะคะ ก๊อปไปทีละตัวก็ได้เหมือนครั้งที่แล้วนั่นแหละ หรือว่าจะเคลียร์ ถ้าจะเคลียร์สูตรนะคะ เอาไว้ที่หลังดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลา ต่อไปนะ อิงเกณฑ์ อิงเกณฑ์ทำเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่า ยังต้องแยกไฟล์ทำตารางอย่างเงี้ย คล้ายๆกับเหมือนเดิมนั่นแหละ มาที่ชีตสองเหมือนเดิม ชีตสองก็คืองานครั้งที่แล้วนะคะ ก๊อปงานครั้งที่แล้วลากมาเหมือนเดิม กด Ctrl แช่ลากไป นี้ ตัวเนี้ยจะตั้งชื่อให้มันว่า ค่า พี แอนด์ ดี เหมือนเดิมนี่แหละ ใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนโทรมาถามนะ เพราะว่า มันเยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นแบบเกณฑ์นะคะ โอเค เราก็มาจัดการ แถวที่เราไม่ใช้เฉลยลบ ข้อที่ลบ ค่าที่ตัวนี้ตัดออก เดี๋ยวทำใหม่ ต่อไป เพิ่มช่องนี้รวมต่อคนเหมือนเดิมค่ะ ระวังนะคะ แบบอิงเกณฑ์อ่ะ จะต้องใช้ เก้าสิบ คน ใช้จำนวนคนทั้งหมด ไม่ตัดอะไรเลยนะ เอ่อ รวมต่อคน ออโต้ซัม นะคะ เสร็จแล้วเรียงเหมือนเดิม ให้ Excel เรียงให้นะคะ จากมากไปน้อยเหมือนเดิม ช่องรวมต่อคน มากไปน้อย โอเค ต่อไป แบบอิงเกณฑ์นะคะ มันจะต่างกับอิงกลุ่มตรงนี้ ก็คือว่าอิงเกณฑ์จะขึ้นอยู่กับคนสองคนจะให้ความสำคัญกับคนอยู่สองกลุ่ม คือคนกลุ่มรอบรู้ และก็กลุ่มไม่รอบรู้ วิธีการแบ่งคนสองกลุ่มนี้นะคะ จะต้องใช้คะแนนจุดตัด ซึ่งอาจารย์กำหนดมาให้ว่าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดก็คือ เอา ห้าสิบ คูณกับจำนวนข้อสอบนะคะ ว่ามีกี่ข้อ แบบอิงเกณฑ์จะขึ้นอยู่กับข้อสอบนะคะ ไม่ขึ้นอยู่กับคน ขึ้นอยู่กับข้อสอบว่ามีกี่ข้อ ของเราเนี่ยมีสี่สิบข้อ สี่สิบข้อ โอเค ห้าสิบคูณสี่สิบทั้งหมด หารด้วยหนึ่งร้อย อันนี้คือจำนวนคะแนนนะคะ เราจะไปดูที่ ยี่สิบ เราจะมาดูที่คะแนนช่องนี้ คนที่ได้ ยี่สิบ ขึ้นไป จัดอยู่ในกลุ่มรอบรู้ แต่ปัญหาของเราอ่ะ มันอยู่ที่ว่า ปัญหาของเรามันอยู่ที่ว่า สูงสุดคือ สิบเจ็ด เองนะคะ แสดงว่าอาจารย์กำหนดเกณฑ์มาสูงเกินไป ซึ่งมันไม่เหมาะกับ ไฟล์งานและข้อสอบของเราตัวนี้ เพราะฉะนั้น การใช้คะแนนจุดตัดตรงนี้เปลี่ยนได้นะคะ ของเราเลยเปลี่ยนเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเปลี่ยนสูตรตรงนี้เอาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะ มันก็จะขึ้นมา สิบสอง สิบสอง ตัวนี้คือคะแนน ที่บ่งบอกว่า คนที่ได้ สิบสอง คะแนนขึ้นไปเนี่ย จัดอยู่ในกลุ่มรอบรู้ ของเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ดูว่าคนที่ได้คะแนน สิบสอง ขึ้นไป อยู่ตรงไหนบ้าง แค่นี้เนี่ยนะคะคนได้คะแนน สิบสอง ขึ้นไป ก็ให้เป็นสีเหลือง อันนี้กลุ่มรอบรู้ ที่เหลือทั้งหมดเป็นกลุ่มไม่รอบรู้เลยนะคะ ให้เขาเป็นกลุ่มไม่รอบรู้ไปเลย ไม่ต้องตัดใครออกทั้งนั้น ห้ามตัดนะคะ ทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่ากลุ่มรอบรู้เนี่ยมีกี่คน แล้วกลุ่มไม่รอบรู้อ่ะมีกี่คน ก็ใช้วิธีเดิมคือขี้เกียจนับเนี่ยนะคะ ก็รันเลขหนึ่งสอง สาม รันเลข แสดงว่ากลุ่มรอบรู้ มี ยี่สิบแปด คน และกลุ่มไม่รอบรู้ มี หกสิบสอง คน แบบนี้นะคะ จำนวนคนทั้งหมดก็คือ เก้าสิบ เดี๋ยวมาสรุปตรงนี้ไว้ให้ดูนะคะ คน รอบรู้ คนรอบรู้ สีเหลืองตัวนี้ ยี่สิบแปด คน คนไม่รอบรู้ หกสิบสอง คน ตามยอดนี้นะคะ หกสิบสอง คน คนทั้งหมด เก้าสิบ โอเค เก้าสิบ คนนะคะ ทีนี้เราก็มาทำเหมือนเดิม รวมกลุ่มสูง รวมกลุ่มสูง auto sum สีเหลืองนะคะ รวมกลุ่มสูง auto sum ข้อที่หนึ่ง สีเหลือง นี่นะคะ ข้อที่หนึ่ง สีเหลืองอย่างเดียว enter กลุ่มต่ำ auto sum สีฟ้า enter dark แล้วก็ลากแบบนี้ ใส่คอกให้สวยงาม ค่าต่อไปที่เราจะหาคือค่า p เพราะอาจารย์ให้หาสองค่าใช่ไหมคะแต่จะมีความยากง่ายกับ ค่าอำนาจจำแนกแบบอีเกเสียงได้ยินเสียงเพลงไหม กองสันเขาซ้อมรำวง เอาเด็กหอไปเดินงานหลวงพ่อนะ ได้ยินตั้งแต่เช้า ค่า p หาได้จาก เอาคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ อันเก่าของเรานั่นแหละคะแนนรวมทั้งหมดเนี่ยหารด้วยจำนวนคนทั้งหมดก็คือเก้าสิบ จำนวนคนทั้งหมดนะคะคือเก้าสิบ นะคะ ปึ๊บ ที่จริงใครจะใช้ตัวเก่าก็ได้นะแต่เราอยากจะหาใหม่ เฉยๆค่า p ตัวนี้ให้ปรับเป็น number ด้วยนะคะเปลี่ยนจาก general เนี่ยให้เป็น number ให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เสร็จแล้วเราจะให้มันแสดงว่าใครที่ไม่ผ่าน ก็คือน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง เนี่ยคือไม่ผ่านมันไม่มีมันจากการสังเกตด้วยสายตามันไม่มีใครเกิน ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมคะเราก็เลยมาตั้งว่าถ้ามันน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง อ่ะให้โชว์แดงให้เราหน่อย โอเค ข้อที่โชว์แดงคือข้อที่ไม่ผ่านนะคะข้อสอบที่ไม่ผ่านต่อไปหาค่าค่า b ค่าอำนาจจำแนกถ้าเป็นในอิง กลุ่มเนี่ยจะใช้ว่าตัว d ค่าอำนาจจำแนกถ้าเป็นในอิงเกณฑ์จะใช้ว่าตัว b เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยน ตัว b นี้ถูกต้อง ค่า b ตัวนี้นะคะหาได้จาก เราจะมาใส่สูตรตรงนี้ ค่า b ตรงนี้หาได้จาก คะแนนของกลุ่มสูง หารด้วย จำนวนคนของกลุ่มสูง คะแนนของกลุ่มรอบรู้ ขอโทษนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตรงตัวนี้คะแนนของกลุ่มรอบรู้ ตัวนี้คือกลุ่มรอบรู้ หารด้วยจำนวนคนของกลุ่มรอบรู้ทั้งหมด คะแนนคือตัวนี้จำนวนคนของกลุ่มจำนวนคนของกลุ่มรอบรู้ทั้งหมดคือยี่สิบแปด เริ่มมึน ปิดวงเล็บเอามาลบกับ เปิดวงเล็บใหม่นะคะเอามาลบกับคะแนนคนของ กลุ่มไม่รอบรู้ หารด้วยจำนวนคนของ กลุ่มไม่รอบรู้ หารด้วยหกสิบสอง เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ enter ตัวนี้แหละ เสร็จแล้วก็ลาก ปรับตัวนี้ให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะเป็น number ถ้าเกิดว่ามันไม่พอขึ้นโชว์ก็ปรับช่องให้มันหน่อย ใหญ่ไป โอเค ช่องนี้นะคะ เราจะให้มันแสดงว่า ค่าอำนาจจำแนกของแบบอิงเกณฑ์คือศูนย์ขึ้นไปนะคะ มากกว่าศูนย์ขึ้นไปก็ใช้ได้หมด เพราะฉะนั้นถ้ามันน้อยกว่าศูนย์เนี่ย ให้มันแสดงให้เราดูหน่อย ตั้งไว้ที่ศูนย์นะคะ ศูนย์เฉยๆก็ไม่ได้นะคะ ศูนย์เฉยๆก็ข้อสอบก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ จะต้องมากกว่าศูนย์ มากกว่าศูนย์นะคะ ไม่ใช่มากกว่าเท่ากับ โอเคได้แล้ว อันนี้ค่า p อันนี้ค่าอำนาจจำแนกแบบอิงเกณฑ์ตัวนี้เปลี่ยนเป็นรอบรู้ กลุ่มรอบรู้ ตั้งว่าไม่ ตั้งว่ารู้เฉยได้ไหม รู้ อันนี้ตั้งว่าไม่รู้ได้ไหม ไม่รู้ กลุ่มรอบรู้กับกลุ่มไม่รอบรู้นะคะ ไม่รู้นั่นแหละ ไม่รู้นั่นแหละโอเค ไม่รู้นะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ได้แล้ว แบบดัชนีความยากง่าย แบบอิงเกณฑ์แล้วก็ค่าอำนาจจำแนกแบบอิงเกณฑ์เสร็จแล้วเราก็ไปทำตารางแบบนี้เหมือนเดิมนะคะทำตารางแบบเนี้ย แบบอิงเกณฑ์นะคะทำตารางช่อง P ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นช่อง B ถ้าเป็นแบบอิงเกณฑ์เปลี่ยนเป็นช่อง B แล้วก็ก๊อปเอาค่า P มาใส่ เอาค่า B มาใส่ แล้วก็ไปดูว่า มีข้อไหนบ้างที่ใช้ได้ มีข้อไหนบ้างที่ใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ได้ก็คือจะต้องผ่านทั้งค่า P และค่า B ถ้าใช้ไม่ได้ ก็คือว่ามีข้อใดข้อหนึ่งไม่ผ่านเนี่ย ก็ถือว่าใช้ไม่ได้เลยนะคะ โอเค ไอตอนสรุปข้อตารางเนี่ย สรุปกันเองเนาะ จากนั้นเราก็มาตั้งค่าปริ้นนะคะ ตั้งค่าปริ้นเดี๋ยวบอกเลยทีเดียว ตั้งค่าปริ้นอันดับแรก ตอนนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว ลบออก พยายามบีบ บีบเนี่ย บีบช่องนะคะ ขึ้นอยู่กับสองค่าข้างล่างนี้ ห้ามให้มันขึ้นชาร์ป บีบเท่าที่ได้ รวมเฉยก็ได้ เกินช่อง เสร็จแล้วนะคะ ให้มาที่เพจ layout ของใครภาษาไทยก็ดูเอานะคะ ลงมาข้างล่างสุด custom margin ข้างบนเนี้ย ปรับเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย อันนี้เหลือไว้สักศูนย์จุด ข้างบนก็ศูนย์จุดห้าก็ได้นี่ศูนย์จุดห้าลอง enter ดู เสร็จแล้วก็ปรับตัวนี้ให้เป็นหนึ่งเพจนะคะ ของใครที่ขึ้น automatic อยู่เนี่ย ให้ปรับปรับ ปรับซะ ปรับให้มันเป็นหนึ่งเพจ เสร็จแล้วเราก็มา preview ดู เป็นกรรม มันเป็นนี้ยัง อ๋อ เนี่ยไงคะ ได้แล้ว อยู่ในหนึ่งแผ่นแล้ว เล็กไปไหม เรามีน้อยแล้วนี่ เราก็ ขยายหน่อยก็ได้ มันจะได้ดูง่ายๆหน่อย เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ รีวิวดู อ่าฮะ ถ้าปรับธรรมดา แบบนี้ก็ได้นะคะ ลองปรับดูนะคะ ที่สำคัญคือตรงนี้มันต้องอยู่หนึ่งหน้ากระดาษ ส่วนไอ้ตรงเนี้ย ไม่ต้องปรับก็ได้นะคะ เพราะว่า ไฟล์เราน้อยแล้วอ่ะ ส่วนค่านี้มันยังเหลืออยู่เท่าเดิม คือเก้าสิบคนเหมือนเดิม เราก็พยายามบีบ เท่าที่เราทำได้ มันขึ้นอยู่กับค่าผู้ทบทวนเนาะ เนี่ยขึ้นชาร์ตไม่ได้ละ เอาเท่าที่ได้นะคะ อ่าฮะเสร็จแล้ว ตั้งเหมือนเดิม ให้เป็นแนวตั้งนะคะหนึ่งเพจเหมือนกันหนึ่งหน้ากระดาษ ลองพรีวิวดูก่อน ได้ละ ถ้าข้างๆมันเหลือเยอะก็เพิ่มเอานะคะ พรีวิวดู แต่งมันให้สวยนะคะ ตัวสำคัญมันอยู่เนี้ยสามสี่บรรทัดข้างล่างตรงนี้ เราอาจจะใส่สีให้มันสวยหน่อยก็ได้ไอ้รู้ไม่รู้เนี่ยนะคะรอบรู้ไม่รอบรู้เนี่ยส่วนแผ่นสุดท้ายตัวนี้มันเป็นกระดาษทดของเราเอง ประมาณนี้เนาะ ค่ามันก็อ่านออกอยู่นะคะ ปรับเอา เอาให้สวยตามสไตล์ ถ้ามันเหลือมากๆก็คลุมทึบดำทั้งหมด แล้วก็ ขยายช่องหน่อยก็ได้ ให้มันกว้างนิดนึง โอเคนะคะ ประมาณนี้ใครไม่เข้าใจโทรมาถาม หรือไม่ก็ถามในเฟซก็ได้ ถ้ามันอธิบายได้นะ ลองเปิดคลิปดูสองรอบ ไม่มันก็ไม่ค่อยจะดี <laughs> โอเค แค่นี้แหละ